สวัสดีค่ะ สวัสดีวันสงกรานต์ค่ะทุกคน วันนี้มาทำปอเปี๊ยะค่ะทุกคนนี่ ลืมเมื่อกี้ทอดไหม้ไปหน่อย นี่ค่ะปอเปี๊ยะ กินวันสงกรานต์ค่ะ สงกรานต์ก็ไม่ได้ไปไหนค่ะ อยู่บ้านค่ะ นี่ค่ะ เราก็เอาลงเลยค่ะ ทอดค่ะ ทอดปอเปี๊ยะค่ะทุกคนค่ะ ช่วงนี้ก็น้ำมันแพงแพงค่ะทุกคน ขาดตลาดด้วยแพงไม่ว่าไม่มีขายค่ะที่เยอรมันค่ะ น้ำมันไม่มีค่ะ น้ำมันไอ้ ดอกทานตะวันนะคะทุกคน นี่ค่ะ น่ากินไหมคะไอ้นี่ปอเปี๊ยะกุ้งค่ะทุกคนค่ะ แล้วเอากุ้งแล้วก็มาห่อค่ะนี่ค่ะ มาห่อแล้วก็พันไอ้นี่มันจะกรอบมากเลยค่ะ ไอ้นี่ก็ปอเปี๊ยะไอ้ วุ้นเส้นผัดใส่ไก่ใส่ ผักค่ะ ใส่กะหล่ำใส่อะไรนี่เลยค่ะ ทุกคนค่ะนี่ เหลืองน่ากินค่ะทุกคนนี่ทอดไฟไม่แรงมากค่ะ ปานกลางค่ะ นี่ค่ะทุกคน ก็คนๆหน่อยค่ะทุกคน น้ำมันเรามันไม่ท่วมค่ะ เพราะเราประหยัดน้ำมันค่ะ น้ำมันเหลือไม่ถึงลิตรค่ะทุกคน มันก็ไม่มีขายด้วยค่ะนี้ไม่ถ้าหมดแล้วก็ไม่มีใช้เลยค่ะ ก็เลยประหยัดใช้น้อยๆเถอะค่ะ ก็ไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหนค่ะ มันไม่มีถึงเดือนสิงหานู่นค่ะ เห็นประกาศในข่าว น้ำมันดอกทานตะวันนะคะ น้ำมันมะพร้าว น้ำมันงา น้ำมัน โอลิฟมันก็มีอยู่ค่ะ แต่มันเอามาทอดไม่ได้เนาะ มันแพง นานๆทีเราก็จะทอด เห็นไหมคะ สีเหลืองทองน่ากินไหมคะทุกคน สงกรานต์ไปเที่ยวไหนกันบ้างเนาะ นี่ก็อยู่บ้านค่ะทุกคน พรุ่งนี้ก็ทำงานค่ะ วันนี้หยุด หนึ่งวัน แล้วก็ทำงานอีก วันหยุดอีสเตอร์ค่ะ เสาร์อาทิตย์ จันทร์ หยุดยาวเลยเทศกาลอีสเตอร์เยอรมันค่ะ ของฝรั่ง ก็ไม่ได้ลงคลิปกันนานเลยค่ะทุกคนไม่ค่อยมีเวลาแล้วก็ ป่วยติดเชื้อนี่เลยค่ะ ก็กักตัวเพิ่งจะหายค่ะ ได้ประมาณ 4-5 วันแล้วค่ะ ก็เริ่มไปทำงาน อย่างนี้เขาก็ผ่อนปลนมาตรการนะคะเดี๋ยวนี้ใครอยากใส่ผ้าปิดจมูกก็ใส่ใครไม่อยากใส่ก็ไม่ต้องใส่ค่ะ แต่ช่วงนี้ก็ใส่ไว้ก่อนค่ะ น่ากินไหมคะทุกคนนะสีสันสวยงาม นี่เราก็ลองไว้ค่ะทุกคนนี่ สุกแล้วค่ะทุกคน ทอดไม่นานค่ะทุกคนค่ะ มันจะกรอบมากเลยค่ะทุกคนเห็นไหม น่ากินไหมคะปอเปี๊ยะ อันนี้ปอเปี๊ยะกุ้งค่ะกุ้งเราเอากุ้งทั้งตัวมาพันค่ะ นี่ เดี๋ยวจะกินให้ดู กรอบมากเลยค่ะทุกคน ฟังเสียง เห็นไหม มาค่ะมาทานด้วยกันค่ะทุกคน โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะทุกคนจะไปกินแล้วค่ะ เอาไว้พบกันคลิปหน้าค่ะขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นะคะปีใหม่ไทยค่ะสวัสดีค่ะ